สวัสดีค่ะ ทักทายพี่ๆน้องๆด้วยก๋วยเตี๋ยวยามดึกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวขาหมูค่ะ ไทยชามสเดนมาร์ก คุณแม่น้องข้าว ทางตอนเหนือของประเทศเดนมาร์กนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ค่ะ วันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วก็หยุดยาวเป็นหนึ่งอาทิตย์ไปเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงเทศกาลอีสเตอร์ค่ะ วันศุกร์แบบนี้อากาศเย็นๆข้างนอก ตอนนี้รอบดึกนะคะ เราก็อยากทานซุปร้อนๆสดร้อนค่ะ ก๋วยเตี๋ยวขาหมูลูกชิ้นหมูลูกชิ้นก้อนนะคะ มาหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ ผักก็ไม่มีอะไรนะคะ มีกะหล่ำปี มีบรอกโคลี แล้วก็มีถั่วงอกนิดหน่อยนะคะ ต้นหอมผักชีแบบนี้แหละค่ะ ไม่ทำให้ดูนะคะ ก็ทำเสร็จชวนกินเลยจ้า เสิร์ฟพร้อมน้ำสตรอเบอรี่โฮมเมดนะคะ น้ำสตรอเบอรี่สดๆจากสวนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า อร่อยแล้วก็อย่าลืมกดโป้งขึ้น กด subscribe ทักทายใต้คลิปค่ะ อยู่ดีมีแรงนะคะ บ๊ายบาย